สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ แฟนเพจ Facebook ท่านนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินอดีตเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาได้มีการโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าได้รับทราบจากน้องๆที่ทำงานที่เวียดนามส่งข่าวด่วนมาหาว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเวียดนามได้ออกแถลงการในกรณีที่นางงามเวียดนามชู3นิ้วในประเทศไทยแล้ว โดยทางการเวียดนามเห็นแก่ความสัมพันธ์ไทยเวียดนามเป็นสำคัญจึงได้ทำการสั่งสื่อเวียดนามไม่ให้นำเสนอภาพและก็ข่าวนางงามเวียดนามชู3นิ้วในไทยโดยเด็ดขาดรวมทั้งกระทรวงวัฒนธรรมได้สั่งการให้นางงามเวียดนาม คนที่ชู3นิ้วหยุดแสดงพฤติกรรมหรือคำพูดที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างไทยและเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านทูตนฤทธิ์โรจน์ยังระบุอีกว่าต้องขอขอบคุณรัฐบาลเวียดนามอย่างมากมาณที่นี้ที่ได้แสดงออกและก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วโดยคำนึงถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนไทยและก็เวียดนามเป็นสำคัญ ทางด้านท่านทูตนฤทธิ์โรจน์ยังได้เปิดเผยนะครับว่าบอกว่าข้อความแถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศเวียดนามพร้อมขอว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนสติใครก็ตามที่คิดจะ ใช้คนต่างชาติมาทำการเคลื่อนไหวหรือแสดงพฤติกรรมทางการเมืองใดๆอันเป็นเหตุให้เกิดผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสิ่งที่จะทำได้ไม่คุ้มเสียและอาจบานปลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวโดยที่ไม่จำเป็นนะครับนี่เป็นการเปิดเผยล่าสุดทางด้านท่านทูตนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินนะครับได้มีการเขียนข้อมูลเอาไว้บนเว็บไซต์ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าในส่วนของประเทศไทยนั้นก็มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านคคร.แล้วก็สชอ.รวมถึงสปปส.นะครับในการที่ไปยื่นหนังสือยังสถานทูตเวียดนามเนี่ยครับให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมของทางด้านนางงามเวียดนามว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศโดยทางด้านนางงามเวียดนามนั้นเนี่ยครับไม่ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของการชู3นิ้วแล้วก็ ทำให้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตัวนางงามเองแล้วก็ เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับทางการเมืองของประเทศไทยนะครับแต่ว่านายณวัฒน์ อิสระไกรศีลซึ่งเป็นผู้ที่ เป็นเจ้าของเวทีการประกวด Miss Grand International นั้นเนี่ยก็บอกว่าคนไทยนั้นไม่เข้าใจนะครับแล้วก็บอกว่าสลิ่มนั้นไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ชู3นิ้วนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของการพูดถึงการเมืองในประเทศไทยและก็ไม่ได้พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยแต่อย่างใดแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้คุณอัษฎางค์ยมนาคก็ได้มีการออกมา แฉข้อมูลเนี่ยครับว่าการกระทำของบรรดามิสแกรนด์เนี่ยตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้รวมถึงปีนี้นั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่ลักษณะเข้าข่ายเนี่ยแทรกแซงการเมืองในประเทศไทย แล้วก็มีการก้าวล่วงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน แล้วก็นี่เป็นบทเรียนนะครับให้เห็นว่านางงามเนี่ยนะครับไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ใครจะจับอะไรยัดใส่สมองก็ได้ ท้ายที่สุดเนี่ยครับถูกทางการเวียดนามนั้นได้ดำเนินการในการสั่งห้าม พูดห้ามคุย และก็ห้ามแสดงออก ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเวียดนามครับ